Welcome to Animal Show. I am Tom Jr. and now let me introduce the Animal Show. ผม Tom Jr. จะนำการแสดงมาให้ท่านได้ชมกันนะครับผม รอบนี้ก็รอบที่ 2 แล้วนะครับ จบจากรอบนี้นะครับ ชมสตันแมนโชว์นะครับ อยู่ด้านในครับ ตรงข้ามกับแกรนด์แคนยอนครับ เป็นการถ่ายทำภาพยนตร์ครับ ชมฟรีไม่เสียบัตรผ่านประตูนะครับ แล้ววันนี้ครับคุณหนูๆครับ ที่ตั้งใจจะมาเล่นสวนน้ำนะครับ ก็ยังรออยู่นะครับที่ Water Fun ครับอยู่ด้านนอกตรง cable car นะครับ เล่นได้นานถึง 1 ชั่วโมงเต็มๆเลยนะครับ เป็นเครื่องเล่นที่เล่นได้นานที่สุดเลยนะครับผม แล้ววันนี้เลยครับบ่าย3โมง 45ครับมีขบวนพาเหรดครับรวมดาราการ์ตูนกับเจ้าหญิงในนิทราและราชรถที่ยาวที่สุดรอทุกท่านอยู่ตรงที่หน้าบ้านยักษ์4D
ไอเนี่ยนานสุด บ้านหิมะ ไม่มีใครอยู่นานหรอก หนาว ไม่มีจำกัดเวลา
และเอเลี่ยนนะครับผมครับณบัดนี้เตรียมพบกับการแสดงของเหล่าบรรดาสัตว์ เอ๊ะออกมาทำไมซะ อ๋ออยากโชว์ก่อนปรบมือกับน้องสี่ซ่าครับ โอ้โห ใจร้อนครับกลัวจะไม่ได้ชม ช้าช้าๆลูกช้าช้าๆใจเย็นๆค่อยๆไต่ถังมาลูกช้าช้าๆเยี่ยมมากเลย โอ้โห ใจร้อนว่ามาทักทาย ว้าว and วินเฟสสวัสดี to everyone เขาจะมาสวัสดีกับทุกๆท่านนั่นเองครับผม รับคิวออกมาก่อนเลย ยังไม่ถึงคิวโชว์ของเขาเลยครับ การแสดงยังไม่ได้เริ่มนะครับ ถ้าจะเริ่มได้ครับ ต้องมีประธานมาเปิดการแสดงครับ วันนี้ประธานจะนั่งรถแรลลี่สีเหลืองลงมาเปิดการแสดงตรงนี้ครับ The show can start if we will have a key man of the show. Please clap your hand. The cat show. ขอเสียงปรบมือให้กับน้องแคตตี้ครับ มาเลยครับน้องแคตตี้นั่งรถมาเองเลยมาแล้วโอ้โห วิ่งมาเองดีกว่าครับท่านให้เปิดการแสดง Dream World Welcome to Animal Show. Dream World ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแสดงสัตว์แสนรู้ครับ กลับบ้านได้เลยครับ น้องแคตตี้บ้านอยู่ไหน ปรบมือกับน้องแคตตี้ครับผมครับท่านผู้ชมครับเมื่อเปิดการแสดงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เข้าบ้านเองเลย
มาพบกับการแสดงชุดแรกครับกับ Bird Bird Show. This is Fantail Pigeon เขาคือนกพิราบ fantail นะครับ Originally from China, India and Indonesia. เขามีถิ่นกำเนิดจากจีน อินเดีย และอินโดนีเซีย And has many color such as black and white. เขามี 3 สีครับผม สีดำ สีเทา แล้วก็สีขาว โอเค กลับบ้านได้เลยครับผม ปรบมือกับ Bird Bird Show ครับ โอ้โหวิ่งออกมาแบบนี้เลย แต่ถ้าผู้ชมสงสัยว่า มีแค่สองตัวแค่นี้เองเหรอ โอ้โห พูดซะเยอะแยะ พูดซะใหญ่โตเลย นึกว่ามีเยอะกว่านี้ อยากชมเยอะๆใช่ไหมครับ มีครับ หันหน้าไปทางซ้ายมือนะครับ มองที่บนหลังคาไว้นะครับ ผมจะเรียก bird คำเดียวจะมาทันที Bird เรียกแล้วครับผมเรียกเราแล้วครับกำลังบินมาครับบินมาแล้วผมมาแบบนี้แล้วท่านไม่ได้ปรบมือให้กับนักแสดงของเราหน่อยนะครับผมโอ้โหบินกันเรียงไม่แตกแถวมาแบบนี้เลย บางท่านถามว่าฝึกยากไหม ยากไม่ยากคิดดูนะครับ ซื้อมา100ตัวครับ ตัวละ200 บาท ฝึก1 เดือนครับท่านผู้ชมครับ เหลืออยู่แค่นี้แหละครับผมฝึกไปฝึกมาบินหนีไปหมดเลยครับท่านผู้ชมครับพบกับการแสดงต่อไปครับกับแจ็คยอดนักสืบ The Next Please Meet with Jack Detective ขอเสียงปรบมือให้กับแจ็คยอดนักสืบครับ Jack is an 8-year-old แจ็คเป็นแกะเพศผู้อายุ 8 ปี He is a short sight but he has a good memory. เขาเป็นแกะที่สายตาสั้นไม่สามารถมองไกลๆได้ แต่มีความจำยอดเยี่ยมครับ ครับก่อนอื่นเลยผมขอยืมหมวกสักหนึ่งใบครับ ใครมีหมวกให้ผมยืมบ้างครับ ยกมือเลย โอเค คุณดูด้านนี้ ผมจะนำหมวกใบนี้นะครับ ไปให้แจ็คพิสูจน์กลิ่นครับ แจ็คจะไม่จำหน้าจำตาว่านี่คือหมวก แต่แจ็คจะใช้จมูกในการจำกลิ่นแจ็ค he is not very good. Jack smell. โอเค Go back inside Jack. ครับท่านผู้ชมครับ ผมจะให้แจ็คเข้าไปหลบอยู่ด้านใน โดยที่แจ็คจะไม่เห็น ว่าผมจะนำหมวกใบนี้นะครับ ใส่ไปในกล่องใบใดใบหนึ่งที่อยู่ตรงนี้ครับ ผมมีกล่องทั้งหมดถึง 5 ใบ ต้องรบกวน โอ้โห คุณหนู นับแล้ว คุณหนูชอบใบไหน คุณหนูเสื้อชมพูชี้เลยลูก ชี้เลย ชอบใบไหนชี้ใบนี้เลยนะใบนี้ โอเค ครับ และจะเปิดให้ท่านเห็นนะครับว่าในกล่องใบนี้ ไม่มีอะไรซ่อนอยู่นะครับ แล้วผมจะนำหมวกใบนี้ครับ ใส่ลงไปครับ ขออนุญาตยัดหมวกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเขาจะเห็นปลายหมวกนะครับผม โอเค come out แจ็คคุณรู้ไหมว่าอยู่ใบไหน ไม่ต้องถูกไม่ต้องจับครับ ปล่อยเขาเดินมาเลยครับ ใช่หรือเปล่าใช่ไหมแจ็คใช่ครับปรบมือกับแจ็คยอดนักสืบครับ โอ้โหนี่ก็คือความสามารถพิเศษของแจ็คนะครับผม ขอบคุณครับครับท่านผู้ชม